ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมจะมาแจกโค้ดคูปองรับเพชรหนึ่งร้อยเพชรของ CookieRun นะครับ อ่าสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับผม ใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ อ่าเห็นได้ว่าเพชรผมมีอยู่แค่หกนะครับ แล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่าครับ คูปองครับ คลิกเข้าไป แล้วก็ไปเข้าไปครับ เข้าคูปองไปครับ รอสักครู่ครับ อ่าจะให้ใส่คูปองนะครับ ใส่ไปว่า ใส่ตัวใหญ่นะครับ CookieRun New World นะครับ CookieRun New World นะครับผม อ่า แล้วก็ใส่ข้อมูลเรียบร้อย สามารถตรวจสอบรางวัลได้เมื่อกลับเข้าเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวลองเข้าเกมสิ ครับ มันก็จะมาหน้ารีเซ็ตใหม่นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวถ้าคูปองนี้ใครมองไม่ทันผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับ รอสักครู่ครับ เรามาดูกันว่าได้หรือเปล่า หนึ่งร้อยเพชรครับ ครับ ก็มาแล้วนะครับผม อ่ะ มาแล้วนะครับ เมื่อกี้มันเกิดอาการค้างนิดหน่อยนะครับ อ่ะ รอสักครู่ครับ ตรวจสอบเซิร์ฟเวอร์แล้วครับ โอเค แล้วก็จะดูว่าจะได้หรือเปล่า เสียงมาแล้ว นี่นะครับ โอ้โห ไม่ใช่ร้อยเพชรครับ สามร้อยเพชร อ่า เป็นไงครับ ผมพูดผิดครับ สามร้อยเพชรครับ โอ้โห ผมนึกว่าร้อยเพชรนะครับเนี่ย สามร้อยเลยเหรอ โอเค ก็เป็นอันสรุปได้ว่าใช้ได้นะครับ ยังใช้ได้อยู่โค้ดนี้นะครับผม นะครับ วันนี้ก็ขอลากันไปเท่านี้ครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันได้นะครับ สวัสดีครับ